สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะครับผม ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินติดถนนสายสองนะผมห้วยยางไปน้ำตกห้วยยางนะครับ ห่างทะเลแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม เข้าจากเพชรเกษม สอง กิโลนะครับ อยู่ห้วยยางถนนสายสองนะครับผม ตัวบ้านมี สอง ห้องนอนนะครับ หนึ่ง ห้องน้ำ หน้าบ้านติดถนนเลยนะครับ กว้าง ยี่สิบ เมตรครับผม เนื้อที่ สาม งาน แปดสิบเจ็ด ตารางวานะครับ สาม งานกับอีก แปดสิบแปด ตารางวา รวมเป็นทั้งหมด สามร้อยแปดสิบแปด ตารางวานะครับผม พร้อมโอนเลยนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผม ไม่ใช่นายหน้านะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับผม ติดถนนด้วยนะครับ คุ้มๆครับผม นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลจากเจ้าของได้เลยนะครับ จะนัดดูที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับผม เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ